ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือสองเข้าใหม่อีกแล้วนะคะล้อเมกาออฟโรดนะคะล้อใบพัดขีบแดงถูกๆเลยค่ะนะคะล้อออฟโรดขอบสิบหกนะคะนี่ค่ะล้อเวลยางปียี่สิบสองสวยๆเลยล้อ ที อี ยางปียี่สิบสี่สวยๆเลยค่ะนะคะมาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดค่ะขอบยี่สิบนะคะ เนี่ยค่ะขอบยี่สิบกว้างสิบออฟลบสิบแปดนะคะยางสามสามสิบสองจุดห้าศูนย์นะคะ อาร์ ยี่สิบค่ะนะคะยางเป็นยางปียี่สิบสองนะคะชุดนี้นี่เลยค่ะล้อสวยๆยางสวยๆค่ะยางดอกแน่นทุกเส้นเลยนะคะเนี่ยค่ะยางดอกหนาทุกเส้นเลยค่ะ นะคะล้อล้อยางอาจจะเลอะเทอะนะคะเพราะว่าล้อเพิ่งมานะคะแล้วก็ลงขายเลยค่ะนะคะยางดอกแน่นทุกเส้นเลยนะคะชุดนี้ เอาไปพร้อมใช้เลยค่ะล้อยางสวยๆค่ะนะคะราคาชุดนี้นะคะล้อเมกาออฟโรดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะราคานะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้จะดอกยางสวยทุกเส้นนะคะพร้อมใช้เลยค่ะราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดขีบแดงยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะปียี่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะรอพร้อมยางสี่ล้อนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยใบพัดนะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กใบพัดนะคะล้องานด้วยล้อสวยๆเลยยางสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะคะปียี่สิบเอ็ดค่ะนี่เลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะล้อใบพัดชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กหยดน้ำงานยาชินะคะรัดด้วยยาง บี เอฟ ค่ะยาง บี เอฟ เป็นสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะคะปียี่สิบค่ะยาง บี เอฟ หล่อๆใช้ยาวๆเลยนะคะชุดนี้ดอกยางแน่นๆค่ะนะคะยางปียี่สิบเลยนะคะ บี เอฟ นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะชุดนี้ Mac ที อี สามเจ็ด ค่ะนะคะแต่ว่าชุดนี้ได้ยางนะสำหรับลูกค้าหายางปีใหม่ๆนะคะชุดนี้เลยยางเป็นยางปียี่สิบสี่นะคะยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดค่ะยางปียี่สิบสี่เลยนะคะชุดนี้นี่ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะได้ยางปียี่สิบสี่ค่ะนะคะยางยางคือ สวยเลยนะคะปียี่สิบสี่ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้ Maxwell เอ็น ห้า เอส อี ค่ะล้องานหนุ่มเม้งนะคะยางปียี่สิบสองค่ะยางไทยดีเซนติดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยล้อออฟลึกเงาๆนะคะเป็นล้องานหนุ่มเม้งเลยนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แปด พันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ค่ะล้อซูดออฟโรดยาง สองหกห้า เจ็ดห้าหก นะปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะดอกยางแน่นๆทุกเส้นเลยนะคะออฟโรดขอบ สิบหก ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่เมื่อกี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้ามีล้อมาเทิร์นราคาจะถูกลงอีกลดลงอีกเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะนะคะ สนใจติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ส่วนแอดไลน์นะคะ เป็นแอดด้วย ไอ ดี นะคะ เป็นแอดด้วย ไอ ดี ภาษาอังกฤษนะคะ พอดีแอดด้วยเบอร์โทรมันเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแอดด้วยภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ เดี๋ยวเราจะแปะอ่าไว้ให้ที่หน้าคลิปเลยนะคะ แอดไลน์นะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ